ตัวเลขซ้ำๆ เมื่อคุณได้เห็นตัวเลขซ้ำๆโดยบังเอิญแบบไม่ได้ตั้งใจ นั่นคือคุณจะได้รับข้อความจากเหล่าบีอิ้งหรือสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง ที่เป็นเพื่อนจิตวิญญาณที่คอยปกป้องผู้คนอยู่เสมอ ความหมายของเวลาเดียวกันในการดูเวลาตามโทรศัพท์ นาฬิกา ตามโพสต์ข้อความหรือป้ายทะเบียนรถและบิลต่างๆเป็นต้น การดูตัวเลขหรือเวลาไม่ว่าจะเป็นตัวเลข หนึ่ง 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 สอง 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 สาม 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 สี่ สี่ หรือ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หรือ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด และตัวเลขอื่นๆเดิมๆซ้ำๆ เป็นสัญญาณของการเรียกร้องให้ปลุกจิตวิญญาณของคุณ และทำให้สอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิตของคุณ ซึ่งหมายความว่าความคิด ความเชื่อและความจริงของคุณกำลังเข้าใกล้เป้าหมายในชีวิตมากขึ้น เมื่อคุณได้เห็นตัวเลขซ้ำๆโดยบังเอิญแบบไม่ได้ตั้งใจ นั่นคือคุณจะได้รับข้อความจากเหล่าบีอิ้งหรือสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง ที่เป็นเพื่อนจิตวิญญาณที่คอยปกป้องผู้คนอยู่เสมอ การมองเห็นแบบนี้เปิดใช้งานภายในผู้คน ทำให้พื้นที่ที่ถูกลืมมืดมนและอยู่เฉยๆให้มีแสงสว่างเพิ่มมากขึ้น ตัวเลขเหล่านี้ตามลำดับยังแสดงให้เห็นถึงการหลอมรวมระหว่างโลกฝ่ายเนื้อหนังทางกายภาพและโลกฝ่ายวิญญาณ หรือวิญญาณต่างมิติเชื่อมต่อกัน เมื่อคุณเห็นชั่วโมงเดียวกันเป็นตัวเลขซ้ำๆเป็นสัญญาณว่าบุคคลนั้นกำลังผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง แต่เป็นการเตือนว่าคุณมาถูกทางแล้ว การเชื่อมต่อกับจักรวาลในยุคปัจจุบันจำเป็นต้องแสวงหาสันติภาพและความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล และผลประโยชน์ร่วมกันของมวลมนุษยชาติ การเห็นเวลาเดียวกันเป็นตัวเลขซ้ำๆนั้นคือ บีอิ้งแห่งแสง ผู้รู้ หรือจักรวาล พระผู้สร้างนำข้อความส่งถึงคุณว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องแสวงหาการรวมตัวนี้ การสร้างภาพข้อมูลนี้ยังเตือนคุณว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องมีส่วนร่วมกับผู้อื่น โดยการมองหาจุดที่เป็นหนึ่งเดียวกันสำหรับทุกคนและทุกสรรพสิ่งทั่วทั้งจักรวาล ความสามัคคีนี้จะทำให้เกิดพลังแก่คุณในการเผชิญกับความยากลำบากที่เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นบนโลกของคุณ และคุณต้องเข้าใจว่ากระบวนการนี้แม้จะก่อให้เกิดความเสื่อมโทรมหรือปัญหาบ้าง แต่ก็คือการให้บริการเพื่อการเติบโตการวิวัฒนาการของจิตวิญญาณของคุณในการเล่นมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ในเรื่องของการศรัทธา สติปัญญา และความรัก ความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจต่อผู้อื่น และเข้าใจสิ่งมีชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น โปรดจำไว้เสมอว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังคนเดียว จักรวาลและเพื่อนจิตวิญญาณอยู่เคียงข้างเราเสมอ โดย Boos Day